Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ในเรื่องของการงานการเงิน ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ อาจารย์ก็จะดูดวงให้กับชาวราศีตุลในเดือนพฤษภาคมเลยนะคะ โอเค ส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะเริ่มเปิดไพ่เลยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Wands The Star The Devil เด็กถือถ้วย เด็กถือเหรียญนะคะ โอเค นี่ก็เป็นไพ่ทั้งหมดนะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ก็คือ Queen of Wands นั่นเองนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินโดยเฉพาะคนที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ นะคะ เจ้านายผู้หญิงคนนี้นะ เธอเป็นคนที่ friendly เข้าถึงง่าย นะคะ เข้าใจความรู้สึกของลูกน้องนะคะ คือไม่ได้เป็นเจ้านายที่แบบสายโหดหรือว่าเจ้านายที่แบบหน้าดุๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ เธอเป็นคนที่เข้าใจลูกน้องแถมบางทีนะทำงานอะไรบางทีอยากจะ โชว์หรือว่าแสดงให้ลูกน้องเห็นว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้นะทำเหมือนเป็น role model ให้กับลูกน้อง คือเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้องนั่นเองนะ ก็คือโชคดีสำหรับชาวราศีตุลที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะ แต่ในอีกส่วนหนึ่งของผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะในช่วงนี้คุณก็จะเริ่มมีความรับผิดชอบในการงานมากยิ่งขึ้นนะคะ บางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวคนรัก นะคะ แต่ในเรื่องของหน้าที่การงานคุณมีความรับผิดชอบเต็มที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือบอกได้ง่ายว่าคุณเป็นผู้หญิงเก่งนะคะ หรือพูดง่ายๆอาจจะค่อนข้างที่จะบ้างานด้วยซ้ำไปนะ สำหรับชาวราศีตุลผู้หญิงนะคะในช่วงนี้นั่นเองนะคะ สำหรับผู้ชายนะคะก็จะประมาณว่า มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ หรืออาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรไอดอลนะคะในการที่จะเป็น role model นะตัวอย่างที่ดีในการทำงานของคุณนั้น มักที่จะเป็นผู้หญิงหรือว่ามักที่จะเป็นเจ้านายนั่นเองนะไพ่ใบต่อมานะคะก็คือไพ่ The Star ไพ่ The Star ใบนี้มีชาวราศีตุลหลายคนเลยชอบอยู่ในที่สงบสงบแล้วก็ชอบอยู่ในที่เย็นๆนะคะ ไม่ชอบออกนอกสถานที่ชอบทำงานในที่ออฟฟิศหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ ก็จะเป็นประมาณว่า อยากอยู่ที่เย็นๆว่างั้นเถอะ แล้วก็สำหรับคนที่ไปสอบหรือไปสมัครงานไว้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีความสุข สุขสมหวังดีนะคะนะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับ The Star หรือคุณมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไร มีพรสวรรค์อยู่ในตัวนะคะ ถ้าคุณเอาออกมาใช้โดยเห็นคุณค่าของพรสวรรค์ของตัวเอง หรือเห็นคุณค่าในฝีมือของตัวเอง คุณจะเป็นคนที่จับทางได้ถูกมากๆ หรือทำเงินให้กับคุณได้ไม่น้อยเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับอาชีพที่ทำในเรื่องของออนไลน์ด้วยนะ ชาวราศีตุลนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นไพ่ The Devil นะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ปีศาจที่แสดงให้เห็นว่ามีชาวราศีตุลนะ บางคนอาจจะทำงานตอนกลางคืนนะคะ นะ แล้วก็มีการบางคนเปิดร้านอาหารตอนกลางคืน อาจจะมี ของมึนเมานะคะ มีสุรา มีอะไรเครื่องดื่ม นะคะ อยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วอาจารย์คิดว่านะ มันเป็นธุรกิจแบบค่อนข้างที่จะเป็นธุรกิจบันเทิง ธุรกิจ เกี่ยวกับการพนัน เกี่ยวกับการหลงไหลอะไรสักอย่างหนึ่ง การทำงานของชาวราศีตุลหลายๆคนทำเพราะว่าตัวเองหลงไหล ทำเพราะว่าตัวเองชอบนะ บางคนอาจจะชอบไปเที่ยวผับ แล้วก็มีความฝันว่าอยากจะเปิดผับ อยากจะเปิดร้านเหล้าเป็นของตัวเอง ร้านเบียร์เป็นของตัวเอง อะไรแบบนี้นะคะ ทำสิ่งที่ชอบของตัวเองให้เป็นอาชีพนั่นเองนะคะ นะ แล้วก็บางคนนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าเป็นไปได้ไม่ควรที่จะ เสี่ยง นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอบายมุขต่างๆนะคะ หรือการพนันต่างๆ เพราะอาจจะทำให้คุณติดได้ ติดการพนันได้นะคะ นะ ต่อมานะคะก็คือไพ่เด็กถือถ้วยนะ ไพ่ใบนี้นะ ตั้งแต่ที่คุณอายุยังไม่น้อยเลย ชาวราศีตุลนะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คุณจะทำอะไรคุณต้องมี passion ในการทำงานนะคะ ในการเรียนเช่นเดียวกัน ถ้ามันไม่มีแรงบันดาลใจ มันไม่มี passion คุณก็ไม่สามารถที่จะเรียนได้นะคะ ไม่สามารถที่จะทำงานนั้นๆได้นะคะ นี่ก็คือเป็นแบบ ชาวราศีตุลต้องรัก ต้องชอบ ต้องมี passion กับสิ่งนั้นจริงๆ ถึงจะทำได้นะคะ ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ความคิดแบบนี้ของชาวราศีตุลมีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือเด็กถือเหรียญนะ อาจารย์คิดว่ามีใครหรืออาจจะมีลูกน้องนะคะ ที่จะมาขอโอกาสจากชาวราศีตุลนะคะ ขอโอกาสมาขอทำงานได้ไหม เขาอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์เลย หรือเขาอาจเคยทำผิดพลาดมาครั้งหนึ่ง ก็อยากจะให้คุณนั้นมาให้โอกาสเขาอีกครั้งได้ไหม หรืออะไรอย่างนี้ หรือคุณอาจจะไปขอโอกาสจากเจ้านาย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นะ มันสามารถเป็นได้ทั้งสองกรณีเลยนะคะ นี่ก็คือไพ่ในเดือนพฤษภาคมนะคะ สวัสดีค่ะ